Luna สองจุดศูนย์ นะครับ น่าสนใจมากว่ามา Coin Market Cap เนี่ยจะเท่าไหร่ ฉะนั้นพื้นฐานของ Luna สองจุดศูนย์ คืออะไรใน step แรก เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่องคอยนิมูลนะครับ วันนี้เราได้มาติดตามชมใน Luna หรือ Terra ด้วยกัน ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า Luna Classic กับ Luna สองจุดศูนย์ แตกต่างกันอย่างไรโดยพื้นฐาน แต่วันนี้เราจะมาอัปเดตเพิ่มนะครับ เรื่องของ Coin Market Cap ใน Luna Classic ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ และทำไมนะครับ Market Cap ถึงได้ร่วงลง เอาแหละนะครับ เราจะอธิบายพื้นฐานก่อนตอนนี้นะครับ Luna Classic ใน Coin Market Cap เนี่ย ตอนนี้นะครับใช้โลโก้นะครับ แตกต่างจาก Luna สองจุดศูนย์ พอสมควรเลยนะครับ ซึ่ง Luna Classic นะครับ จะใช้โลโก้เดิมนะครับ ที่เคยใช้ในก่อนที่มันมีการล่มสลายนะครับ แล้วก็ช่วงที่มันเป็นเหรียญมีม คือโลโก้แบบเดิมเลยนะครับ แล้วก็อ่า Luna สองจุดศูนย์ นะครับ หรือว่า Terra สองจุดศูนย์ ที่เป็น Luna วี สอง เนี่ย ก็จะใช้โลโก้แบบใหม่แทนนะครับ เป็นโลโก้คล้ายๆสีส้มนะครับ หรือสีเหลืองนั่นเองนะครับ เพื่อทำให้มีความแตกต่างจาก Luna ตัวเดิมนะครับ คนจะได้แยกแยะถูกเมื่อทำการเทรด ก็พอเวลาบางคนรีบเทรดนะครับ ก็อาจจะมีการซื้อ Luna ผิดตัวเลยก็ได้ เขาเลยทำให้สีแล้วก็โลโก้แล้วก็แบรนด์แตกต่างกันออกไปเลยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับกระดานต่างๆอย่าง L Bank นะครับ Bitfinex Bybit KuCoin Gate dot io เอฟ ที เอ็กซ์ BitTorrent นะครับ Huobi นะครับ ประกาศสนับสนุนเรื่องของการ AirDrop Luna สองจุดศูนย์ เป็นที่เรียบร้อยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ Terra ได้เริ่มใหม่บนแอปพลิเคชันชื่อว่า Sui Protocol นะครับ เปิดตัว layer ในการสร้างเขาเรียกว่า Terra สองจุดศูนย์ ในเรื่องของ เอ พี ไอ ของ Sui Protocol ตัวนี้นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ Luna สองจุดศูนย์ จะใช้นะครับ เรื่องของ Business Model หรือพื้นฐานธุรกิจในอันแรกเนี่ย ก็คือนะครับเรื่องของ NFT นั่นเองนะครับ แล้วเขาก็จะมีการสร้างพวกศิลปินนะครับ เครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับงานอาร์ตโดยเฉพาะเลยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้นะครับ อ่า Terra สองจุดศูนย์ นะครับ เอ พี ก็จะเป็นพวกของ NFT ก่อนนะครับ เพราะตัวโปรเจกต์พวก DApp อะไรพวกนี้มันทำยากนะครับ เขาจะไม่มุ่งไปทางนั้น เขาจะกลายเป็น ผลิตภัณฑ์ในการสร้าง NFT นะครับ ตอนนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่า ทาง Terra หรือ Luna สองจุดศูนย์ เนี่ย นะครับ พวก สองจุดศูนย์ หรือ วี สอง เนี่ย จะสามารถ มีทีมงานอะที่เป็นงานอาร์ตได้เหมือนเหรียญ F-Coin หรือเปล่า ถ้า ทีมงานนะครับไม่สามารถที่จะได้ทำงานหรือออกแบบดีไซน์ NFT ได้เก่งเท่ากับ F-Coin ถือว่า Luna สองจุดศูนย์ นี้จบเลย ผมบอกประมาณนี้นะครับ และคนดังเนี่ย ถ้าเกิดคนดังอย่างอีลอน มัสก์ ไม่เข้ามาสนับสนุนนะครับ ไม่เข้ามากาวเนี่ย ก็จบเหมือนกันนะครับ เพราะเราดูตัวอย่างอย่าง F-Coin เนี่ย ถือว่าเป็นโปรเจกต์ NFT ที่ดีมาก แต่การจะดีมันก็ดีนะครับ มันก็ต้องมีคนสนับสนุนด้วย คนดังสนับสนุนในการซื้อซื้อ NFT ด้วย ไม่งั้นมันก็จะไปแข่งกับ NFT ของโปรเจกต์ตัวอื่นๆนั่นเอง เอาแหละข้อมูลนะครับ มีอะไรอีกนะครับ เกี่ยวกับ Terra Classic ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ลดลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้น Coin Market Cap นะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ พันล้านดอลลาร์นะครับ โดยประการก็ ซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์นะครับ อุปทานหมุนเวียนยังอยู่ที่ หกจุดห้า ล้านล้านโทเค็นเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มี การบอกรายละเอียดเรื่องของการเผานะครับ ตอนนี้ชุมชนเองก็เผา อย่างกระดาน เม็กซ์ เองก็ออกบอกนะครับว่าจะออกมาเผา ฉะนั้นผมเชื่อว่าการเผาครั้งนี้นะครับ ตั้งใจที่จะ ทำตามกระแสนะครับ รวมถึงต้องการลดอุปทานของเทอร่าลงให้เหลือประมาณหลักแสนล้านเหรียญนะครับ เพื่อจะเข้าใกล้ราคาที่ หนึ่ง ดอลลาร์ โอเค ข้อมูลนะครับ มีตรงนี้แหละนะครับ ฉะนั้น อ่า เราก็ต้องมานั่งลุ้นด้วยกันนะครับ ว่า Luna Classic เนี่ย อ่า ทาง ซี ซี นะครับ เราก็ทางกระดานต่างๆ จะปั่นไปที่ราคาเท่าไหร่นะครับ มีการเผาช่วยกันเผาเนี่ย สามารถให้อุปทานเหลือเท่าไหร่นั่นเอง ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับ เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆตอนนี้นะ ว่า อ่า Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยจะไปได้ไกลมากๆนะครับ ได้ไกลมากๆนะ Luna สองจุดศูนย์ ก็นั่งลุ้นด้วยกันนะครับ ใครไม่ลุ้นก็แล้วแต่ละกันนะครับ ใครเป็นสาวกก็ตามละกันนะครับ อย่าโจมตีเหรียญกันนะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ มีคนติดตามเยอะนะครับ ในเหรียญนี้ คุณอยากที่จะดังก็แล้วแต่คุณละกันนะครับ ไม่เจอสมาชิกคนอื่นเข้าไปถล่มก็ดีแล้วนะ โอเค ข้อมูลมีประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงแล้วล่ะ เริ่มด้วย NFT ลำบากนะครับ คู่แข่งเยอะด้วย แล้วก็ Luna Classic นะครับ จะมีการปั่นหรือเปล่า เราก็ต้องไปวัดเอาใจกับพี่ซีซี่กันอีกทีนะครับ ว่าจะปั่นหรือไม่ โอเค ข้อมูลนะครับ มีประมาณนี้แหละ และสิ่งที่น่าสนใจนะครับ คือ Coin Market Cap เนี่ย ตกลงนะจากที่เมื่อเมื่อก่อนจะมีการอัปเดตนะครับ ขึ้นไปถึงพันล้านล้านดอลลาร์เลยนะครับ Coin Market Cap แต่ตอนนี้เหลือแค่ เก้าร้อย นะครับ เนื่องจากว่ากระดานต่างๆนะครับ เขาเริ่มเอา Luna ที่เป็นฉบับเหรียญมีมเนี่ยออกเพื่อไปอัปเกรดเป็น Luna Classic นะครับ โดยเฉพาะกระดาน Binace น่ะทำให้ การเทรดนะครับต่างๆเนี่ยมันลดน้อยลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้ Market Cap ก็ร่วงลงไปด้วยนะครับ แต่อย่าเป็นกังวลไม่ต้อง worry วันที่ สามสิบ Binance จะมีการ list นะครับ เป็นเวลา เก้าโมงของฝั่งบ้านเขา นะครับงั้นก็ต้องนั่งลุ้นด้วยกันว่า มันจะโดนปั่นหรือมีการปั่นหรือไม่นะครับ ส่วนใครคิดว่าจะซื้อ Luna หรือ Terra นะครับ ที่จะเป็นฉบับคลาสสิกเนี่ย ผมก็แนะนำว่ารอการประกาศของ Binance ให้ชัวร์ก่อน คุณได้น้อยนะครับ แต่คุณไม่เสี่ยงนะครับ ส่วนใครเล่นไปแล้วนะครับ อยากจะบ้าจี้มาเลยครับ มาร่วมกันนะครับ บ้าจี้ด้วยกันนะครับ หวังว่ามันจะ go to the moon นะ ในฉบับของบันนะครับ นี่คือ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ คือมันอาจจะไม่ได้ go to the moon ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ แต่ขอหนึ่งดอลลาร์แบบ go to the moon ในการ อ่า rebirth ใหม่ของเหรียญนี้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้กัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะ โอเคนะครับ เรามีกลุ่ม Luna ด้วย ทักเข้ามาที่เพจได้เลย แล้วเรามีสปอนเซอร์หนึ่งตัว ชื่อว่า เอ็ม ซี Miner Service นะครับ ใครสนใจเกี่ยวกับเครื่องขุด ทั้ง ซื้อเครื่องขุดนะครับ หรือฝากขุดก็ได้เขามีเหมืองอยู่นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมหวังว่า Luna นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
Playing around the cage.
Yeah.
Yeah, right to the ground.
Okay, and just measure how long
No, the diameter.
The diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
Thanks.